สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่อง เครื่องมือวัดในงานอุตสาหกรรมนะครับ เราก็จะได้ทราบว่าเครื่องมือวัดในงานอุตสาหกรรมมีอะไรบ้างสำหรับผู้ที่สนใจทั่วไปนะครับ ที่มาศึกษาในเรื่องเครื่องมือวัด ในงานอุตสาหกรรม ว่ามีอะไรบ้างครับ ก็ เป็นการที่แลกเปลี่ยนนะครับ การ บรรยายแล้วก็ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือวัดในทางอุตสาหกรรม เรามาเริ่มกันก่อนนะครับว่าให้ตั้งคำถามต่อไปนี้ว่า ถ้าโลกนี้ไม่มีเครื่องมือวัด อะไรจะเกิดขึ้นบ้างครับ น่าสนใจไหมครับ ว่าโลกนี้ถ้าไม่มีเครื่องมือวัดจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง มีหลายอย่างเลยนะครับ ที่ผลกระทบถ้าไม่มีเครื่องมือวัด แต่ผมจะให้ประเด็นหลักๆก่อนละกันนะครับ ว่าผลกระทบ อันดับต้นๆเลยคือเรื่องความปลอดภัยนะครับผม ในหลายสาขาเช่นวิศวกรรมนะครับ ถ้าขาดเครื่องมือวัดก็ส่งความไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะไม่สามารถตรวจค่าที่สำคัญต่างๆได้ครับ พูดแล้วก็ยังอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แล้วเราก็ตามไปดูภาพต่อไปครับ ผมยกตัวอย่างเช่นไฟฟ้าครับ ไฟฟ้าที่เราเห็นในภาพนะท่านจะเห็นว่า เขาสามารถรับกระแสได้ สามสิบ แอมป์ ถ้าทันใดที่เกิน สามสิบ แอมป์ ไฟฟ้าจะตัด ตัวนี้ก็เป็นการวัดอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิน สามสิบ จะมีระบบตัดครับ ถ้าไม่มีล่ะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้วัดว่าเท่าไหร่ล่ะ สามสิบ แอมป์ แล้วไม่ตัด ปัญหาเกิดอะไรขึ้นครับ ไฟก็เกิดครับ อาจจะส่งผลให้เสียชีวิตได้เลยนะครับ อย่างน้อยนะครับ ก็เกิดอันตรายแน่นอน เห็นไหมครับ เรื่องความปลอดภัยจึงมาสำคัญในการเครื่องมือวัดครับ ค่าต่างๆ ปลั๊กต่างๆที่เราเห็นเห็นไหมครับ ถ้าเขาไม่มีการวัดมาก่อน ว่าทนไฟได้เท่าไหร่ กระแสไฟได้เท่าไหร่ครับ เกิดอะไรครับ พลาสติกไหม้ครับ เกิดไฟลุก สิ่งของอันตรายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะร่างกาย แล้วก็ทรัพย์สินด้วย เห็นไหมครับ จำเป็นจะต้องมีการวัดครับ ที่เราเห็นได้ชัดอีกอันหนึ่งครับ การก่อสร้างครับ เห็นไหมครับ ถ้าไม่มีการวัดคำนวณว่าปูนที่เราจะผสม นั้นจะต้องผสมอะไรเข้าไปเท่าไหร่ครับ มันก็พังทลายได้ เหล็ก ตัวที่ยึดโครงสร้างครับ ถ้าไม่มีเหล็กขนาดที่มาตรฐานครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ก็เกิดพังเสียหายได้นะครับ เหล็กเขายังต้องมีนะครับ ความยืดหยุ่นนะครับ เวลาลมพัดมานะครับ จะต้องยืดหยุ่นได้นะครับ เห็นไหมครับ ตามความเหมาะสมของเหล็กตัวนั้นๆนะครับ ถนนแม้ไม่มีการวัดสูงต่ำไม่เท่ากัน น้ำท่วมมาเป็นไงครับ ถนนก็พังนะครับ ฉะนั้นจะต้องมีความวัดให้เรียบให้ถนนได้มาตรฐานให้ได้ฉาก ไม่งั้นถนนก็ขรุขระรถก็พังนะครับ ขนของอะไรก็อันตราย นี่เป็นเบื้องต้นที่เห็นได้ชัดๆนะครับในงานก่อสร้างครับ จะต้องมีการวัดขนาดให้ได้มาตรฐานตามที่กำหนด อีกอย่างหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยครับ การรักษาโรคครับ หากปริมาณยาที่จ่ายมากไปหรือน้อยไป มีผลต่อการรักษานะครับ ฉะนั้นจะต้องวัดนะครับให้ถูกต้อง เครื่องมือต่างๆ เครื่องมือแพทย์ครับ วัดแล้วต้องได้มาตรฐาน ต้องได้รู้ ผมยกตัวอย่างเช่นอุณหภูมิครับ การวัดอุณหภูมิเนี่ยเราก็ต้องได้ทราบข้อเท็จจริงนะครับ ว่าอุณหภูมิเนี้ยถ้าเกินแบบนี้แล้วจะต้องตัดสินใจทำอย่างไรครับ คุณหมอเขาก็จะต้องมาวัดแล้วว่าจะต้องทำยังไงต่อ ความดันสูงเกินไปอย่างเงี้ยควรจะพบแพทย์ส่งไปยังโรงพยาบาลได้หรือยังครับ ตรงไหนที่จะเข้าห้อง ไอ ซี ยู ได้ละ จะต้องผ่าตัดโดยด่วนนะครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างมันมีการวัดโดยความสำคัญมากเรื่องสุขภาพเรื่องความปลอดภัยครับ เป็นความเป็นความตายเลยนะครับ จึงต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับการวัดและคุณภาพเครื่องมือในการวัดเป็นอย่างดีครับ แม้แต่สิ่งที่ใกล้ตัวครับ อาหารครับ จะต้องมีการวัดชั่งนับตวงนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ปริมาณนะครับ เห็นไหมครับ กาแฟเรายังต้องวัดเลย เราจะต้องดูแล้วว่าเราจะใส่กี่ช็อต ปริมาณเท่าไหร่ นมเท่าไหร่ครับ ไม่งั้นเราก็จะไม่ทราบการคำนวณนะครับ ทุกอย่างก็ต้องมีการวัดลูกชิ้นนะครับ เนื้อเราต้องใส่เท่าไหร่ การผสมที่จะต้องผสมนี้ได้เท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ เค้กอัตราส่วนเท่าไหร่ ไม่งั้นเค้กก็จะไม่เกาะตัวเป็นเค้กครับ มันก็จะอาจจะเละไปแข็งไปครับ ไม่ได้ขนาดตามที่เป็นมาตรฐานที่ต้องการครับ ฉะนั้นเครื่องมือวัดก็ยังอยู่ในอาหารการกินต่างๆนะครับ ไม่ให้ใส่โซเดียมมากเกินไป เป็นไงครับ มีผลต่อร่างกายครับ ไม่ใส่ไม่น้อยเกินไปนะครับ อยู่ในความพอเหมาะพอดีครับ เพราะว่าร่างกายของเราอะไรมากไปก็ไม่ดี น้ำตาลเยอะไปก็ไม่ดี ถูกต้องไหมครับ แม้แต่เสื้อผ้าครับเขาก็มีไซส์มีขนาดที่เขากำหนดไว้ใช่ไหมครับ หากไซส์และขนาดที่วัดแล้วไม่ได้มาตรฐานครับ เป็นยังไงครับ ใส่ไม่ได้ครับ ใส่ไม่สวย อาอาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยด้วยซ้ำไปนะครับ ฉะนั้น ทั้งมาตรฐานของเสื้อผ้าอะไรต่างๆ ก็ต้องมีการวัด มีกะเกณฑ์ มีไซส์ มีขนาดที่บอกให้ถูกต้องครับ เครื่องมือเครื่องใช้ในครัวเรือนต่างๆนะครับ หม้อก็ยังมีปริมาณนะครับ กี่ลิตร กี่ลิตรนะครับ กระทะมีความกว้างคูณยาวเท่าไหร่ มีความลึกความหนาเท่าไหร่นะครับ ทุกอย่างแม้จะเห็นว่าเป็นเครื่องใช้ในครัว ก็ยังต้องมีการวัดเพื่อให้ได้มาตรฐานต่างๆ ตามที่กำหนดไว้ครับ แน่นอนครับ กิจการร้านค้าต่างๆ กับปั๊มน้ำมันก็ต้องมีการวัด ว่าจำนวนน้ำมันที่จ่ายไปกี่ลิตร เพราะอะไรครับ เพราะเพื่อมาคำนวณค่าใช้จ่ายครับ หากไม่มีการวัดยังไงครับ กะประมาณเอา มันจะไม่ได้ความมาตรฐานแน่นอนครับ ต่างคนก็ต่างจะอาจจะเสียเปรียบหรือได้เปรียบอาจจะนั่นได้ครับ แต่ถ้ามีการวัด ให้มันถูกต้องครับ ปริมาณมันก็จะได้ ตรงตามที่ จุดประสงค์ของทั้งฝ่ายทั้งสองฝ่ายต้องการครับ แม้แต่อินเทอร์เน็ตเห็นไหมครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตไม่มีรูปร่าง เรายังมีการวัดเลยว่าความเร็วในการเดินทาง การส่งข้อมูลต่างๆ ที่เรานั่งฟัง YouTube อยู่เนี่ย ตอนนี้ ความเร็วเท่าไหร่ครับ เราก็จะได้รู้แล้วว่าโอ้ปริมาณขนาดนี้สามารถดูดู YouTube ได้ครับ เก็บได้เท่าไหร่ ปริมาณเท่าไหร่ครับ ทุกอย่างในกิจการร้านค้าต้องใช้เครื่องมือวัดทั้งสิ้นเลยเห็นไหมครับ เรามาดูเขื่อนครับ เขื่อนครับต้องมีการวัดปริมาณน้ำเพื่อปล่อยออกมาให้ใช้จ่ายนะครับ หากเยอะเกินไปนะครับ ปริมาณเขื่อนก็อาจจะแตกได้ครับ ปล่อยเยอะเกินไปนะครับ ชาวบ้านก็เดือดร้อนน้ำไปท่วมชาวบ้านนะครับ เราจะต้องกะปริมาณละรู้แล้วว่าเขื่อนนี้กักเก็บปริมาณได้น้ำได้เท่าไหร่ครับ เพื่อนำมาคำนวณต่างๆ เครื่องมือวัดนอกจากวัดแล้วเนี่ยต้องมีความแม่นยำหากเครื่องมือไม่มีเครื่องมือวัดมันก็จะไม่มีความแม่นยำครับ การวัดค่าต่างๆไม่แม่นยำการปะกะปริมาณด้วยสายตาข้อมูลนั้นอาจจะผิดพลาดได้สูง มันจะก่อให้ผลต่อมาคือความไม่ได้มาตรฐานนะ เราจะเห็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ มันก็เกิดจากหนึ่งนะครับ สาเหตุหนึ่งก็คือเครื่องมือวัดไม่ได้เหมาะสม ไม่ได้มีการวัด ไม่มีการชั่งน้ำหนัก หรือการทำให้ถูกต้อง ตามที่ควรจะเป็นตามมาตรฐานนะครับ เครื่องมือวัดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะกำหนดกะเกณฑ์มาตรฐานได้อย่างหนึ่งนะครับ งั้นผมขอสรุปนิยามของเครื่องมือวัดนะครับ คืออุปกรณ์เพื่อให้ทราบค่าต่างๆนะครับ และ เราได้ค่าต่างๆเพื่อไปประกอบการตัดสินใจครับ อีกครั้งนะครับ เครื่องมือวัดนะครับ คืออุปกรณ์ต่างๆครับ เพื่อให้ทราบค่าต่างๆนะครับ และเราจะเอาค่าต่างๆนั้นไปประกอบเพื่อการตัดสินใจครับ หัวข้อที่บรรยายในการอบรมที่เราควรรู้นะครับ เพราะหัวข้อต่างๆที่เรานำไปใช้เนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมครับ ดังนั้นค่ามาตรฐานต่างๆ การเปรียบเทียบค่าต่างๆเนี่ย มันจะต้อง ตามหลักและก็กฎเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดครับ ในหัวข้อต่อไปครับ เราอาจจะคุยเรื่องนะครับ เราจะมาคุยเรื่องการสอบเทียบเครื่องมือวัดครับ เครื่องมือวัดจะได้มาตรฐานหรือไม่มาตรฐานต้องมีการสอบเทียบครับ เพราะเราจะใช้ความเที่ยงกับความแม่นยำทุกครั้งในการวัดครับ มาตรฐานต่างๆของประเทศไทยก็ใช้มอกครับ หนึ่งพันเก้าร้อย เวอร์ชันสองพันสิบห้า ข้อที่ เจ็ดจุดหนึ่งจุดห้า นะครับผม ตัวนี้นะครับเราจะไปโยงกับเรื่องของ ไอ เอส โอ ครับ ราชมงคลนะครับ เป็นศูนย์สอบเทียบเครื่องมือวัดนะครับ ที่หนึ่งนะครับ สามารถนำอุปกรณ์ต่างๆมาสอบเทียบ เพื่อได้ค่า ที่ เที่ยงตรงและแม่นยำได้นะครับ หัวข้อต่อไปที่เราอาจจะต้องคุยกันในเรื่องนี้ครับ ข้อกำหนดทั่วไปครับ ว่า ห้องปฏิบัติการและการทดสอบ ของมาตรฐานมอกหนึ่งพัน เอ่อ โทษทีครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันยี่สิบห้า เวอร์ชันสองพันหกสิบเอ็ด เนี่ยมีอะไรบ้างครับ และต่อมาครับ ข้อกำหนดคุณภาพครับของมอกเก้าพันหนึ่งครับ เวอร์ชันสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มันมีอะไรบ้าง เราก็มาดูกันต่อไป และที่ขาดไม่ได้ครับ การบำรุงรักษาเครื่องมือวัดนะครับ โดยละเอียดนะครับ เครื่องมือวัด มาตรฐานด้านมิติต่างๆนะครับผม อ่ะ เรามาดูนะครับ เครื่องมือวัดเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างครับ อย่างน้อยท่านต้องเข้าใจนะครับ หนึ่งนะครับ ตัวสัมผัสหรือตัวจับนะครับ อาจจะเป็นเซ็นเซอร์ อาจจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะต้องตรวจจับและสัมผัสได้ครับ ในสินค้านั้นๆ ผมยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ ตัวนี้นะครับ Apple นะครับ ที่กำลังชั่งอยู่ ตัวที่เขากำลังสัมผัสนะครับ ในตัวตาชั่ง เพื่ออยากทราบปริมาณของ Apple คืออะไรครับ ถาดนะครับ ที่รองรับ Apple ครับ สองครับ ตัวแสดงค่าครับ ตัว report ครับ จะต้อง report ออกมาให้เห็นนะครับว่าค่าต่างๆที่วัดเนี่ยนะครับ เอาไว้ทำอะไรครับ ค่าแสดงต่างๆในกรณีที่แสดงต่างๆอาจจะไว้เพื่อรู้ก็ได้นะครับ อันที่สามครับตัวครอบควบคุม ตัวควบคุมเนี่ยเอาไว้เวลา ที่สำหรับต้องการที่จะควบคุมครับ แต่อย่างน้อยต้องมีหนึ่งและสองครับตัวปริมาณค่าเราอาจจะทราบอย่างเดียวเราอยากจะรู้ความสูงเราเท่าไหร่แต่เราไม่ได้เอาไปใช้อะไรนะครับ เรายังไม่ประกอบการตัดสินใจนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ Apple ที่กำลังชั่งอยู่เราจะได้รู้ปริมาณแม่ค้าสมมุติว่าเราเป็นแม่ค้าที่ขาย Apple ครับหนึ่งตัวสัมผัสก็คือจานนะครับที่ไปวางไว้ครับ สองค่าแสดงครับจะได้ ทราบว่าชั่งไปกี่โลแล้วสมมุติว่าเขาซื้อหนึ่งโลใช่ไหมครับ ท่านเกินมาโลครึ่งท่านจะได้ควบคุมด้วยอันที่สามครับด้วยการหยิบออกครับ หยิบออกก็จะได้ควบคุมปริมาณให้เหลือหนึ่งกิโลตามที่ตกลงกันทั้งสองฝ่าย พื้นฐานของเครื่องมือวัดอุตสาหกรรมนะครับมีอยู่ห้าอย่างครับเราต้องรู้นะครับว่าพื้นฐาน เครื่องมือวัดอุตสาหกรรมเนี่ย ต้องการรู้ว่าเราวัดอะไรบ้างครับหนึ่ง วัดอุณหภูมิครับ ก็ค่าความร้อนค่าความเย็นต่างๆนะครับสองวัดแรงดันครับคือความดันนะครับที่ไหลครับออกมาครับมันจะมีการไหลนะครับ ความดันที่กดออกมานะครับสองวัดระดับครับก็จะเป็นความสูงความกว้างครับเป็นมิติต่างๆนะ อัตราการไหลก็คือความเร็วนะครับการโฟลการวิ่งไปนะครับอัตราการไหลปริมาณนะครับ นะครับ สารเคมีครับคุณค่าคุณสมบัติต่างๆครับที่มันมีครับ ของแต่ละชนิดในการวิเคราะห์นะครับ เรามายกตัวอย่างเล็กน้อยนะครับเครื่องวัดอุณหภูมิครับกระบวนการวัดอุณหภูมิไม่ว่าจะเป็นเตาเผาหรือเครื่องวัดไอน้ำต่างก็ใช้อุณหภูมินะครับในการวัดนะครับไม่ว่าที่เราใกล้ที่สุดก็คือแอร์พัดลมนะครับแต่แอร์จะมีอุณหภูมิบอกเลยว่าค่าของเขาจะเท่าไหร่นะครับ มิเตอร์ก็มีระดับต่างๆกันนะครับ เครื่องมือวัดอุณหภูมิที่ว่าเรียก temperature นะครับเซนเซอร์วัดอุณหภูมิครับ ในงานอุตสาหกรรมนะครับจำเป็นต้องใช้เซ็นเซอร์เพื่อวัดสัมผัสนะครับ กับทรานสมิตเตอร์นะครับเป็นตัวทำให้ย่านต่างๆหรือสเกลต่างๆก่อนส่งสัญญาณไปควบคุมครับอย่างเช่น พี แอล ซี ครับ ดี ซี เอส นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็แม้แต่ Recorder นะครับในอุตสาหกรรมชอบใช้กันครับ เรามาดูนะครับเกจวัดอุณหภูมิครับเกจวัดอุณหภูมิเป็นเครื่องมือนะครับเชิงกลไกนะครับมีหน้าปัดนะครับสามารถทำให้เราทราบว่าอุณหภูมิของตรงนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ บางรุ่นก็มีสัญลักษณ์นะครับมีหลายอย่างนะครับก็เป็นตัวที่ ด้ามเข็มที่ไปแตะนะครับแล้วก็จะทำให้ทราบว่าอุณหภูมิเนี่ยเท่าไหร่ ร้อนไหมเย็นไหมนะครับ กระบวนการวัดในอุตสาหกรรมนะครับ นั้นสำคัญมากนะครับ รวมถึงความปลอดภัยที่จะต้องมีครับ การวัดระดับต่างๆครับ ตัวเกจต่างๆนะครับ ตัวความดันสุญญากาศต่างๆนะครับ ที่มีไว้ใช้ครับ เครื่องมือวัดความดันนะครับ เกจวัดความดันครับ เป็นเครื่องมือที่เราสามารถมองเห็นค่าต่างๆนะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นความดันนะครับในรูปแบบหน้าปัดนะครับ มีหลายอย่างครับ มีทั้งดิจิตอลแล้วก็ทาง เกจเป็นเข็มนะครับผม เครื่องวัดความดันที่เราเห็นกันใช้กันบ่อยง่ายๆนะครับ เครื่องวัดความดันของลมยางในรถยนต์นะครับ เห็นไหมครับ ลมยางในรถยนต์ก็มีความดันเมื่อเขาอากาศเข้าไปอยู่ครับ อากาศต้องการที่อยู่อาศัยใช่ไหมครับ เข้าไปอยู่ก็อาจจะมีความดันที่เกาะอยู่นะครับ เราก็จะได้ทราบว่าเออลมยางตัวนี้แบนไปหรืออ่อนไปนะครับ ซึ่งตัววัดเกจหลักๆนะครับ เพื่อให้รู้นะครับกระบวนการที่ตัวของ option ที่เราจะได้รู้ว่า ปริมาณเนี้ย ควรที่จะแข็งไปหรืออ่อนไปตามที่เหมาะสมกับความดันครับ เรามาดูครับเมื่อความจำเป็นในการควบคุมความดันนะครับ เพื่อการผลิตต่างๆนะครับ สามารถส่งสัญญาณออกมานะครับ ไปยังตัว ครอบเลนนะครับ ซึ่งมีตัวต่างๆครับ pressure นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งมีหน้าที่วัดค่าหรือแปลงค่าหน่วยความดันที่อยู่ในรูปแบบของสัญญาณมาตรฐานได้ครับ เรามาดูนะครับ เครื่องวัดระดับต่อมาครับ เครื่องวัดระดับเพื่อทราบวัตถุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเหลวของแข็งนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ระดับนะครับ ความเหลวความแรงดันนะครับ ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ วัดให้เกี่ยวข้องกับสภาพที่เราเห็นในเครื่องวัดระดับต่างๆครับ เรามาดูเครื่องวัดระดับครับ เลเวลครับ level gauge นะครับ ความวัดระดับนะครับ เป็นเครื่องมือวัดระดับที่ติดตั้งง่ายครับ บรรจุในถุงของเหลวต่างๆนะครับ ถังแก๊สที่มีความดันสูงนะครับ ความต่างๆนะครับ เพื่ออดทนแรงดันต่างๆ บรรจุนะครับของเหลว มีความสำคัญอย่างมาก เพราะของเหลวนะครับ เป็นระดับที่ไม่สามารถวัดหรือคำนวณได้อย่าง transmitter ครับ Level Transmitter ครับ เครื่องวัดระดับแบบเป็นเครื่องมือให้ทราบค่าถึงวัตถุของเหลวที่อยู่ภายในและแปลงค่าเป็นมาตรฐานนะครับ เพื่อควบคุมบันทึก record แล้วก็เก็บบันทึกในการวัดระดับต่างๆ ครับ Ultrasonic Level นะครับ จะใช้หลักการที่ใช้ความเร็วของคลื่นนะครับ เปรียบระยะทางคำนวณระดับต่างๆนะครับ ที่อยู่ในของวัตถุครับ Pressure ครับ Transmitter ครับนำเลเวลโดยหลักการมาวัดนะครับ แรงของของเหลวนะครับคำนวณเป็นระดับ ในความแตกต่างครับ Dispatcher นะครับ level นะครับ หลักการคล้ายๆลูกลอยนะครับ ที่เป็นระดับครับ มีการกำหนดการถ่วงนะครับ ต่อเข้าด้วยกับ transmitter ครับทำการคำนวณก่อนที่จะแสดงผลออกไปยัง controller ครับ เรามาดูครับเครื่องมืออัตราวัดการไหลนะครับเราก็วัดดูปริมาณการไหลนะครับ เพื่อเปรียบเทียบการไหลผ่าน ไม่ว่าจะเป็นท่อหรือทางสายยางหรือทางอุปกรณ์นำพาต่างๆนะเพื่อไปในคำนวณนะครับ อุปกรณ์การควบคุมต่างๆ พูดง่ายๆครับ ยกตัวอย่างเช่น อัตราการไหลที่เราจะเห็นบ่อยๆ ก็คือมิเตอร์ค่าน้ำมิเตอร์ค่าน้ำก็วัดปริมาณการไหลที่ของน้ำเนี่ยมีมากเท่าไหร่มิเตอร์ เราใช้น้ำมากเท่าไหร่ไหลมากเท่าไหร่มิเตอร์ก็ขึ้นไปตามจำนวนนั้นนะ มิเตอร์วัดอัตราการไหลครับ forward meter ครับ ให้ทราบการไหลครับ เพียงเพื่อรู้ค่าจดบันทึกนะครับ การไหลยกตัวอย่างเช่นมิเตอร์ของน้ำประปาที่ผมบอกไปแล้วนะครับ จะมีการอัตราการไหลของรวมน้ำนะครับ อัตราขณะนั้นเพื่อนำไปปรับวาล์วให้เหมาะสมนะครับ เครื่องมือการไหลครับ flow transmitter ครับ เป็นการวัดเพื่อนำไปควบคุมความจำเป็นต่อการส่งสัญญาณนะครับ วัดตัวหนึ่งของ controller ที่ปรับอัตราการไหลในช่วง forward transmitter ก็จะมีหลากหลายแบบนะครับ สามารถเลือกได้ครับ ว่าจะใช้แบบ ultrasonic หรือเปล่าก็ได้นะครับ มี ในบางอุตสาหกรรมมีความจำเป็นต้องวัดสารเคมีครับ เรามาดูวัดการวัดสารเคมีครับ ให้ทราบค่าต่างๆครับ วิเคราะห์ต่างๆ อากาศออกซิเจน อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อให้วัดความรู้ แล้วเราจะนำไปปรับใช้กับค่าเคมีต่างๆ คุณสมบัติการโดนเคมีแล้วมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรได้บ้างครับ อะไรที่มันทนสารเคมีได้บ้างครับ